จังหวัดนครศรีธรรมราชเดินหน้าปรับปรุงภูมิทัศน์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะที่ห้องประชุมพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการในการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ฉัตรชัยสุขการการประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชและประธานคณะกรรมการฝ่ายวิชาการในการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นบัญชีสู่มรดกโลก นางกฤษยาระบันพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชคณะกรรมการเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุม สำหรับประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกและการร่วมพิจารณาแนวทางการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารก้าวสู่ความสะอาดสงบสว่างตามโครงการนครแห่งธรรมเมืองศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรมขับเคลื่อนมรดกธรรมมรดกโลกแนวทางการสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชนรวมทั้งแนวทางการประชาสัมพันธ์เชิงรุกขณะที่ความคืบหน้าการจัดทำเอกสารทางวิชาการการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกมีความคืบหน้าตามลำดับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษจากกรมศิลปากร อย่างไรก็ตามในการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเพื่อขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกได้นำเสนอคุณค่าอันโดดเด่นเป็นสากลของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่มีคุณค่าอันโดดเด่นสอดคล้องตามเกณฑ์ที่ศูนย์มรดกโลกกำหนดไว้ในเกณฑ์ข้อที่ 2 และข้อที่ 6 ด้วยเกณฑ์ข้อที่ 2 เป็นการแสดงออกถึงความสำคัญของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ตามกาลเวลาในพื้นที่วัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งของโลกในแง่สถาปัตยกรรมหรือทางเทคโนโลยีศิลปะที่คงทนถาวรผังเมืองและการออกแบบภูมิทัศน์ซึ่งรูปแบบของพระมหาธาตุเจดีย์ได้รับการสร้างสรรค์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นจนมีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ ได้ถ่ายทอดไปยังหลายภูมิภาคอื่นและเกณฑ์ข้อที่ 6มีความสัมพันธ์โดยตรงหรือเห็นสัมพันธ์เชิงรูปธรรมกับเหตุการณ์หรือประเพณีที่ยังคงอยู่กับความคิดหรือความเชื่อหรืองานศิลปะและวรรณกรรมที่มีความสำคัญและมีความโดดเด่นเป็นสากล ด้วยความศรัทธาในองค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่เป็นทรงระฆังหรือประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสะท้อนผ่านความเชื่อศิลปกรรมวรรณกรรมและจิตรกรรมในรูปแบบที่หลากหลายบูรณาการเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุที่ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชจนถึงปัจจุบัน
ทั้งหมดต้องแล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มกราคม ปี 2565 ซึ่งก็คาดว่าจะเข้าไปชุมคณะกรรมการมรดกโลกของยูเนสโก ในปี 2566 ครับ เราก็ ใช้เวลา 8 ปีในการทำต้นฉบับนะครับ ตรวจทานกันหลายครั้ง แล้วก็มีความมั่นใจว่า เราน่าจะได้รับการพิจารณาให้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ
อาหารทะเลที่แมคโคร สด คุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ ความสด สร้างความสุข สร้างกำไร แมคโคร ผู้นำอาหารสดตัวจริง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด